ชีวิต 88 มีบุญมีกุศลมากที่สุดเพราะหลวงพ่อ ปลื้มปิติมากเลยครับ
กราบนิมนต์พระที่มาจาก
ปลื้มปิติมาก นี่ผมยังพูดว่าผม
อำนาจเจริญนะคะ
ไม่ อายุ
ให้มารวมตัวกัน
88ไม่เคยเห็น
ที่วิหารคด
พระสงฆ์ไม่เคย
ว 20 นะคะ
สวดมนต์อย่างนี้
ว 20 ค่ะ พระอาจารย์ที่มาจากอำนาจเจริญมาที่ว 20นะคะกราบนิมนต์ในเวลานี้เลยค่ะ
นั่น เพราะนะ พูด กับพวกว่า เนี่ย ชีวิต 88
ประกาศถึงพระอาจารย์ไพบูลย์อติพโล
มีบุญมีกุศลมากที่สุดเพราะหลวงพ่อ
จังหวัดเพชรบูรณ์
นั่นเนี่ยมี
หายจากหมู่คณะนะคะ
เพราะหลวงพ่อ
ตอนนี้คณะตามหาอยู่ค่ะ
นิมนต์มา และก็ได้สวดมนต์ได้เห็นญาติโยมพุทธบริษัท
ให้มาพบที่ เสา F25 นะคะเสา
คือหมายถึงว่า
F25 ค่ะ
เนี่ยเหมือนที่ว่า88แล้วไม่เคยเห็นคนอย่างนี้
ประกาศถึงพระที่หายนะคะ
ไม่เคยเห็นพระอย่างนี้
พระอาจารย์ที่หาย
ไม่เคยทำบุญอย่างนี้ ครับ
บุญอาสา
รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือ
ขอให้มาพบลูกศิษย์ที่จุดต้อนรับพระราชาคณะนะคะ
พระ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะโดยเฉพาะ
กราบนิมนต์ค่ะ
นราธิวาส
ฝากประกาศถึงนาย
ปัตตานี ยะลา
ณรงค์ศักดิ์
ตอนนี้หาพระไม่ก็ได้แล้ว
เงินกลางที่มาจากวัด
บางวัดก็มีโยมเดียว
ไก่เตี้ยจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะไอ้พวก
ให้มาพบหลวงพ่อบุญชูเงินงาทรเจ็ดพวงนะคะ
นั้นแหละมันอีก มันเบียดเบียน
ในเวลานี้เลยค่ะ
พระไปบิณฑบาตมันก็ ยิงแล้วมันบอก
ประกาศถึงน้องพลอยค่ะ
มันมายิงพระมันยิง
จากปทุมราชอำนาจเจริญขอให้มารอญาตินะคะ
ลูกศิษย์แต่พระไปขวางเนี่ย
ญาติรออยู่ที่บันไดวิหารคดค้อย 17ค่ะ
เลยพระก็อยู่ไม่ได้ ต องไปอยู่ที่อื่น จึงด้วยเหตุนี้
ค่ะตอนนี้นะคะขอให้ท่านอธิการประเสริฐ
หลวงพ่อช่วย
เจ้าอาวาส
3 จังหวัด4จังหวัดภาคใต้เนี่ย
วัดหนองแขน้อยจังหวัดยโสธร
ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แล้วก็ขออวยพรนี้
มาพบหมู่คณะที่เสา
ให้กลับไปสู่หลวงพ่อ
E68 ในเวลานี้ค่ะ
ธัมมชโย
ท่านอธิการประเสริฐเจ้าอาวาสวัดหนองแขน้อยนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนดังที่กล่าวแล้ว ด้วยทุกประการเทิด
จังหวัดยโสธร
เนื่องด้วยวันเกิดของหลวงพ่อธัมมชโยก้าวกับผมในฐานะพระ คันตุกะมาเยี่ยม
ก็ประกาศถึงพระอาทิตย์จะวังโส
แล้วก็ ขอแสดงความยินดีอวยพร
ค่ะจังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะคะรักษาการอยู่วัดภูตะเภาให้มาพบหมู่คณะที่
ให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สภาธรรมกายสากลบริเวณเสา K29 นะคะหรือบริเวณป้ายจังหวัดประจวบตรงสภาในเวลานี้นะคะ
อายุมั่นขวัญยืน เป็น เนื้อนาบุญ ของ ปวงประชาชนและเป็นเนื้อนาบุญของ
พระอาทิตย์จะวังโสค่ะจังหวัดประจวบนะคะพบหมู่คณะที่
คณะสงฆ์ ทั่วประเทศ
สภาธรรมกายสากล K29
แล้วก็ขอให้
ค่ะฝากประกาศถึงน้องกัสน้องน้ำน้องไอซ์
ท่าน ปราศจากโรคภัย
ที่มาจากอำเภอพระพุทธบาท
เคยคิดทำอะไร
วัดเขาน้อยนะคะ
เบียดเบียน ท่านไม่ได้
อำเภอพระพุทธบาทวัดเขาน้อยให้มาพบหมู่คณะที่เสา
ขอ สิ่งใดใคร คิดจะเบียดเบียนท่าน
F17 ค7เวลานี้ด้วยค่ะ
หรือคิดไม่ดีกับท่าน
น้องกัสน้องน้ำน้องไอซ์นะคะมาพบที่เสา F17 ค7เวลานี้เลยค่ะ
ขอ ความคิดไม่ดีของเขาให้กลับไปสู่ตัว บุคคลที่คิดไม่ดีทำไม่ดี
ค่ะประกาศจังหวัดเพชรบูรณ์
ก้าวกับผม พระครูโชตยาธิคุณ
ให้มาที่ค 9ในเวลานี้นะคะหรือโทรหา
เจ้าอาวาส วัดในวังพระอารามหลวง
50 จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็อายุ
ฝากประกาศถึงพระที่มาจาก
88มาแสดงความยินดี
ตำบลนาป่าอำเภอเมืองวัดสามัคคี
จะลองอายุ พระเดชพระคุณด้วย
ชัยยานะคะให้มาพบหมู่คณะที่ลานจอด
แล้วก็ ขอให้
T20 ในเวลานี้ด้วยค่ะ
อายุมั่นขวัญคืนอย่างที่กล่าวแล้ว
ประกาศถึงแม่จำเนียงบุญเดชค่ะแม่
ปราศจากโรคภัย ตลอดกาลนานเทิน
มหา สังฆทานน้อมบูชาธรรม ตะวันหนุนบุญนำปลื้มใจนิรันดร์กาล มหา สังฆทานหล่อล้อม ทุกดวงใจเป็นหนึ่งเดียว